ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบฉินไฉใจแจ้งชื่อเข้าทะเบียนบ้าน ฟู่คุณปู่ฉินพ่นน้ำออกมาแล้วมองหลานสาวด้วยสีหน้าที่ตะลึงงันและคุณย่าฉินก็ถูกหลานสาวแกล้งจนตัวงนเงินไปมา ส่วนฉินเลี่ยเองก็ยิ้มตามเช่นกัน เมื่อเห็นพวกเขามีท่าทีแบบนั้นโจโจเองก็กระพริบตาปริบๆและมองพวกเขาเล็กน้อยเธอเอียงศีรษะน้อยๆและเอ่ยถามขึ้นฉินต้าฟู่ต้าฟู่แปลว่ารวยไม่น่าฟังหรือหรือว่าฉินโย่เฉียนโย่เฉียนแปลว่ามีเงินฉินฟู่กุยฟู่กุ้ยแปลว่ามั่งคั่งร่ำรวยหรือฉินฟ้าไฉฟ้าไฉแปลว่าร่ำรวยเงินทอง คุณย่าฉินห้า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  เสียงหัวเราะดังลั่นบ้านจนเกือบจะทำให้หลังคาถล่มลงมา หวังฉายที่อยู่ข้างๆเมื่อได้ยินก็ร้องโฮกออกมาอย่างตื่นเต้น โจโจมองไปยังพวกเขาแล้วเสียงก็ค่อยๆอ่อยลงมันไม่ดีหรือคะ ไม่เพราะก็บอกว่าไม่เพราะสิจะหัวเราะอะไรกันมีอะไรให้น่าขำขนาดนั้นหรือ โจโจไม่เข้าใจ เมื่อเห็นลูกสาวเป็นแบบนั้นฉินเลี่ยก็เลยดึงโจโจเข้ามากอดไว้บนตักของเขาและพูดด้วยเสียงที่นุ่มนวลพร้อมรอยยิ้มว่าโจโจชื่อเหล่านี้ดูร่ำรวยและมีเกียรติแต่มันฟังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เมื่อไปโรงเรียนหรือเข้าร่วมงานสำคัญในอนาคตเมื่อโจโจแนะนำตัวเองแล้วพูดว่าฉันชื่อฉินต้าฟู่ฉินเลี่ยไม่กล้าคิดเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อให้โจโจจะหน้าตาน่ารักมากขนาดไหนก็ตามแต่ก็เกรงว่าทุกคนจะกลั้นหัวเราะไม่ไหว คุณย่าฉินหัวเราะเสียจนท้องแข็งกว่าจะหยุดขำได้ก็ตั้งนานเมื่อมองไปยังโจโจแล้วคิดถึงตอนที่เธอพูดว่าฉินต้าฟู่ฉินฟ้าใช้เธอก็ฟู่หัวเราะออกมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าดังมาอีกเป็นชุด เมื่อเห็นอย่างนี้โจโจก็ทำเสียงคำรามและสีหน้าก็เศร้าลงแขนอ้วนๆกอดคอของฉินเลี่ยเอาไว้แล้วซุกลงไปในอ้อมกอดของเขาอย่างเศร้าใจคุณย่าหัวเราะเยาะหนู เมื่อเห็นหลานสาวไม่ค่อยพอใจคุณปู่ฉินก็กระตุกแขนเสื้อของภรรยาเพื่อบอกให้เธอเก็บอาการหน่อย เมื่อคุณย่าฉินเห็นหนูน้อยคอตกเธอก็รีบเข้าไปโอบในทันทีโจโจย่าขอโทษนะย่าไม่ควรจะหัวเราะเยาะโจโจย่าขอโทษนะลูก โจโจทำเสียงชี้ชักก้นน้อยๆแน่นๆของเธอก็ขยับตามแล้วหันศีรษะไปทางด้านข้างและหันหลังใส่ผู้เป็นย่าก่อนจะพูดออกมาเบาๆว่าหนูโกรธย่าแล้ว คุณย่าฉินถูกความน่ารักของหลานสาวทำให้ละลายเสียงของเธอนั้นอ่อนนุ่มลงทันทีจากนั้นก็จับมืออ้วนๆของเธอส่ายไปมาย่าผิดไปแล้วต้าฟู่ที่รักของย่าหายโกรธย่าได้ไหม ทันทีที่ได้ยินชื่อนี้โจโจก็หัวเราะออกมาอย่างควบคุมไม่ได้เดิมทีเธอก็ไม่ได้โกรธหรอกหนูน้อยโบกมือไปมาแล้วเอ่ยว่าถ้าอย่างนั้นหนูไม่โกรธคุณย่าแล้วก็ได้ค่ะ ปลอบง่ายจริง ฮ่าฮ่า คุณย่าฉินยิ้มจนตาหยีหลังจากคิดอย่างรอบคอบแล้วแม้ว่าชื่อของหนูน้อยจะดูไม่น่าเชื่อถือแต่ตอนนี้เธอก็รู้แล้วว่าหนูน้อยนั้นต้องการแบบไหน แน่นอนเมื่อขาดอะไรไปก็ต้องเพิ่มสิ่งนั้น ที่จริงแล้วถ้าลองพิจารณาจากความต้องการแล้วชื่อของโจโจก็ควรจะไปในแนวเดียวกันเธอครุ่นคิดแล้วเอ่ยขึ้นหรือเราจะใช้ชื่อว่าฉินหยวนเป่าหยวนเป่าหมายถึงแท่งทองกิมตุ้งดีนะ ทั้งเรียกทรัพย์และก็น่ารักในเวลาเดียวกัน หูของโจโจขยับจากนั้นสายตาก็เป็นประกายทันใดหนูน้อยพยักหน้าซ้ำๆหนูคิดว่ามันใช้ได้เลยค่ะ มันจะดูไม่เป็นทางการเกินไปหรือเปล่าคุณปู่ฉินเอ่ยอย่างลังเลหยวนเป่าใช้เป็นชื่อเล่นได้แต่ถ้าเป็นชื่อจริงมันก็จะขาดความหมายอีกทั้งโจโจก็ขาดทรัพย์เขากลัวว่าชื่อของเธอจะยิ่งใหญ่เกินไปถ้าโจโจควบคุมไม่ได้มันก็จะไม่ดี คุณย่าฉินต้องการที่จะพูดให้โจโจสบายใจขึ้นก็เท่านั้นก่อนจะพูดต่อถ้างั้นเราก็ค่อยๆคิดกันก่อนก็แล้วกันแต่ว่าต้องรีบแล้วนะเพราะพรุ่งนี้โจโจจะต้องไปแจ้งชื่อเข้าทะเบียนบ้านแล้ว ฉินเลี่ยบีบมือเล็กๆของโจโจและคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้หลังจากที่เงียบไปครู่หนึ่งเขาก็เอ่ยขึ้นถ้าอย่างนั้นฉินไฉชดีไหมเป็นคำว่าไฉที่มาจากไฉฟู่แปลว่าความมั่งคั่ง เมื่อได้ยินเขาอธิบายโจโจก็เข้าใจความหมายทันทีถ้าอย่างนั้นมันก็เหมือนกับฉินต้าฟู่และฉินโย่เฉียนนี่นา เมื่อเห็นหนูน้อยมีท่าทีไม่ค่อยพอใจเขาก็โผล่หน้าเข้าไปใกล้ๆกับหนูน้อยจากนั้นหนูน้อยก็พูดขึ้นมาพร้อมรอยยิ้มว่าพ่อขนูล้อเล่น ตอนนี้เธอก็รู้แล้วว่าชื่อที่เธอตั้งนั้นไม่เหมาะ เธอกอดฉินเลี่ยแล้วเอนตัวไปมาอย่างร่าเริงถ้าอย่างนั้นชื่อฉินไฉไกแล้วกันหนูจะเป็นเสี่ยวไฉเป่าของพ่อค่ะ เมื่อได้ยินเสียงที่ออดอ้อนของหนูน้อยฉินเลี่ยก็ใจอ่อนขึ้นมาทันที จากนั้นเขาก็กอดเธอเอาไว้แน่น ถูกต้องแล้ว เธอนั้นเป็นสมบัติที่ไม่อาจตีราคาได้ และมันเป็นของเขา คุณปู่ฉินก็คิดเกี่ยวกับชื่อนี้เช่นกันเขาก็รู้สึกว่ามันดูธรรมดาไปหน่อยแต่โจโจก็ชอบเงินเธอเป็นคนที่หลงไหลในเงินทองและมันก็ดูเหมาะกับเธอจริง ฮ่าฮ่า เมื่อเขาครุ่นคิดอย่างรอบคอบแล้วก็ดูเหมือนว่าชัยชะก็ดูน่ารักดี ได้เขาพยักหน้าแสดงความเห็นด้วย ส่วนคุณย่าฉินนั้นตกเป็นทาสของหลานไปแล้วไม่ว่าหนูน้อยจะชอบชื่อไหนเธอก็ไม่ขัด คะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์ เมื่อมีชื่อจริงแล้วคืนนี้โจโจจึงตื่นเต้นจนนอนไม่หลับหนูน้อยได้หยิบโทรศัพท์และกดโทรออกไป พี่ใหญ่หนูมีชื่อจริงแล้วนะชื่อว่าฉินไฉไฉ พี่รองต่อไปนี้เรียกหนูว่าฉินไฉชนะ พี่สามพี่สามหนูชื่อว่าฉินไฉชนะคุณพ่อตั้งให้หนูเพราะไหมคะ พี่สี่ เธอโทรศัพท์ไปหาพี่ชายของเธอทุกคนเมื่อได้ยินพวกเขาชมว่าเพราะเธอก็ยิ้มอย่างพอใจ เพราะมากๆแค่ดูก็รู้แล้วว่าจะเรียกทรัพย์ได้ฉันก็อยากจะได้ชื่อนี้เหมือนกันฉินเอ๋อเอ่ยอย่างอิจฉา ส่วนโจโจนั้นยิ้มจนแก้มปริหนูน้อยนั่งแกว่งเท้าอ้วนๆไปมาอย่างสบายใจถ้าอย่างนั้นพี่รองก็ชื่อว่าฉินฟ้าชัยสิ ได้สิถ้าอย่างนั้นเมื่อเธอชื่อว่าชัยชพี่ก็ชื่อต้าฟู่ก็แล้วกันฉินต้าฟู่ ฟังดูดีนะในบรรดาชื่อทั้งหมดโจโจรู้สึกถูกชะตากับชื่อนี้มากที่สุดทั้งเรียบง่ายตรงไปตรงมาและไม่มีความจนบนชื่อนี้เลย ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้พี่รองก็ไปแจ้งเปลี่ยนชื่อในทะเบียนบ้านกับหนูสิแต่ว่าลุงรองกับป้าสะใภ้รองจะเห็นด้วยกับพี่หรือเปล่า แน่นอนว่าพวกเขาจะต้องไม่เห็นด้วย เดิมทีพวกเขาก็ไม่ชอบที่ฉินเอ๋อตระหนี่และหลงไหลในเงินทองอยู่แล้วถ้าหาพวกเขาเห็นด้วยนั้นถือว่าแปลก ฉินเอ๋อถอนหายใจออกมาเขาก็แค่อยากจะรวยเท่านั้นเองทำไมถึงมีอุปสรรคเยอะอย่างนี้รอให้โตก่อนเถิดแล้วฉันจะไปเปลี่ยนเอง อืมอืมโจโจพยักหน้าน้อยๆก่อนจะพูดว่าหนูจะไม่เปลี่ยนชื่อหนูจะเป็นไฉเป่าของพ่อไปตลอดชีวิตและตอนเด็กหนูจะใช้ชื่อเสี่ยวไฉเป่าเจ้าสมบัติตัวน้อย พอโตขึ้นหนูจะใช้ชื่อว่าต้าไฉเป่าเจ้าสมบัติตัวโต เมื่อได้ยินเช่นนี้สายตาของฉินเอ๋อก็เต็มไปด้วยความอิจฉาจนแทบจะร้องไห้ออกมาเขาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจออกมาด้วยความเศร้าอาเล็กใจดีมากเลย โจโจอยากจะใช้ชื่ออะไรก็ได้ไม่เหมือนพ่อและแม่ของเขาเหอ เพียงเพราะว่าเขานั้นเกิดเป็นคนที่สองก็เลยตั้งชื่อว่าฉินเอ๋อนี่มันเป็นการตั้งชื่อแบบลวกๆจริง ฮ่าฮ่า แต่ตราบใดที่เขาตั้งใจที่จะทำมันแล้วละก็เขาจะต้องเปลี่ยนชื่อในทะเบียนบ้านเป็นฉินต้าฟู่ให้ได้และหากเขาโตขึ้นเขาจะเปลี่ยนมันอย่างแน่นอน โจโจเองก็เห็นอกเห็นใจเขาแต่ก็อดที่จะอวดไม่ได้พ่อของหนูใจดีมากและดีที่สุดในโลกเลยล่ะ ใช่แล้วฉินเอ๋อเองก็เห็นด้วย ฉินเลี่ยที่เดินผ่านประตูมาได้ยินเข้าพอดีเดิมทีเขาแค่จะเข้ามาห่มผ้าให้โจโจแต่เมื่อได้ยินสิ่งที่หนูน้อยพูดเขาก็ยิ้มออกมามากกว่าเดิม เมื่อได้ยินเช่นนั้นเขาก็เดินจากไปโดยที่ไม่ได้รบกวนพวกเธอ ถ้าอย่างนั้นต่อไปนี้หนูจะเรียกพี่ว่าพี่ต้าฟู่ก็แล้วกันโจโจเสนอความคิดพี่จะได้ชินกับชื่อของพี่เร็วๆดวงตาของฉินเอ๋อเป็นประกายขึ้นพร้อมกับตอบไปว่าได้สิ ต้าฟู่และฟ้าไฉคุยกันอยู่พักหนึ่งแล้วก็วางสายอย่างอาลัยอาวรณ์ เช้าวันรุ่งเช้าโจโจปีนลงจากเตียงตั้งแต่ยังไม่สว่างเมื่อแต่งตัวเสร็จแล้วจากนั้นเธอก็กระโดดโลดเต้นออกไปอย่างร่าเริง ในขณะเดียวกันนั้นฉินเลี่ยก็ออกมาจากห้องพอดีเขาไม่ได้สวมชุดดูเป็นทางการมากนัก แต่เป็นชุดที่คุณย่าฉินเป็นคนซื้อให้กับเขา ถึงจะดูหน่อมแนมไปหน่อยแต่เมื่อใครเห็นก็มองออกทันทีว่าทั้งสองคนเป็นพ่อลูกกัน โจโจเองก็เลือกชุดมินิตัวนั้นอย่างรู้ใจเมื่อเห็นพ่อของตัวเองสายตาของหนูน้อยก็เป็นประกายเธออุทานว้าวแล้ววิ่งไปรอบตัวเขาพร้อมเอ่ยว่าพ่อคะพ่อดูดีจังเลยค่ะ ในขณะที่เอ่ยนั้นเธอก็ก้มศีรษะลงมองตัวเองแล้วพยักหน้าอย่างพอใจหลังจากนี้คงต้องซื้อเสื้อผ้าแบบนี้อีกเยอะๆแล้วล่ะ แค่ได้มองก็รู้สึกสุขใจแล้ว ได้สิฉินเลี่ยมองไปที่หนูน้อยใบหน้าของเขานั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้มจากนั้นก็จูงมือของเธอเดินลงไปข้างล่างและเมื่อเดินไปถึงที่ประตูก็เห็นว่าประตูของบ้านข้างๆก็กำลังเปิดออกมาพอดี เย่หลิงเฟิงเดินออกมาแล้วเขาชำเลืองมองมาอย่างตั้งใจจากนั้นเขาก็จ้องมาที่ฉินเลี่ย